สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้วในคลิปวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนครูสาว ขอเรียกเด็กๆก่อนนะคะเด็กๆจ๋าตื่นกันแล้วยังคะ ดื่มนมได้ยังเอ่ย ทานข้าวได้ยังคะเด็กๆน่าจะทานข้าวแล้วก็ดื่มนมกันแล้วนะคะทีนี้เรามาเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูสาวก็จะมี คำคล้องจองเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆพูดตามนะคะ เลขบวกเป็นอย่างไร บวกค่าให้เพิ่มมากขึ้น มีห้าบวกกับสอง เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดเอ่ย อีกครั้งนะคะ เลขบวกเป็นอย่างไร บวกค่าให้เพิ่มมากขึ้น มีสามบวกสามเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่คะ มีอยู่สาม บวกไปอีกสามก็เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะหกถูกต้องค่ะอันนี้เราก็เปลี่ยนตัวเลขไปได้เรื่อยๆนะคะเด็กๆอีกครั้งค่ะ เลขบวกเป็นอย่างไร บวกค่าให้เพิ่มมากขึ้น มีเก้าบวกอีกหนึ่ง เพิ่มมากขึ้นเป็นอะไรคะ เป็นสิบเอ่ย แล้วก็เดี๋ยวครูสาวก็จะให้เด็กๆพูดตามครูสาวนะคะเด็กๆกระต่ายขาวมีหูยาวเรียว หางสั้นนิดเดียว ตาแดงแวววาว กระโดดเล่นชมแสงจันทร์สกาว อยู่ตามราวป่าช่างน่ารักเอ่ย เด็กๆจ๋าให้เด็กๆไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสีเขียวมาเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สิบห้า เด็กๆเปิดหน้าที่สิบห้าเดี๋ยวเราจะเรียนไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆดู อ่านโจทย์ปัญหาและเขียนคำตอบให้ถูกต้อง เด็กๆดูบรรทัดที่หนึ่ง ฉัน พูดตามครูสาวไปด้วยนะคะเด็กๆฉัน มี ดินสอ ห้า แท่ง พี่ ให้ อีก สาม แท่ง รวม มี ดินสอ กี่แท่ง เด็กๆดูคำว่ารวมให้เราเอามาบวกกันนะคะเด็กๆรวมก็คือบวก ต่อไปดูบรรทัดต่อไปพูดตามไปเลยนะคะเด็กๆจ๋า ฉัน มี ดินสอ กี่แท่งคะเด็กๆห้าแท่งให้เด็กๆเขียนเลขห้า ต่อไปบรรทัดต่อไป พี่ ให้ อีกกี่แท่งคะเด็กๆสามแท่ง ต่อไป รวม มี ดินสอคำว่ารวมใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆครูบอกแล้วเมื่อกี้เครื่องหมายบวก ให้เด็กๆบวก ห้าบวกสามให้เด็กๆเอาห้าไว้ในใจยกขึ้นมาสาม ห้าแล้วเท่าไหร่คะเด็กๆห้าแล้วหกเจ็ด แปดใส่เลขแปด ต่อไปที่ตอบให้เด็กๆใส่เลขแปดไทย อันนี้คือ อ่านโจทย์ปัญหาและเขียนคำตอบให้ถูกต้องครูสาวยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะเด็กๆส่วนการบ้านวันนี้ครูสาวก็จะสั่งอีกข้อหนึ่งก็คือคุณแม่มีแตงโม ครูสาวขอสั่งการบ้านสองหน้านะคะเด็กๆหน้าที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก สองหน้านะคะเด็กๆย้ำหนังสือคณิตศาสตร์ เล่มสีอะไรคะเด็กๆสีเขียว การบ้านหน้าที่สิบห้าและสิบหก สองหน้าแล้วก็ทำเสร็จก็เหมือนเดิมนะคะส่งมาในคลิปไลน์ของเรา สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ครูสาวก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีจ้า